วันที่1เนี่ยก็ถือว่าเป็นวัน เราก็ต้องใช้บังคับใช้กฎหมายตามที่กฎหมายมีอยู่ก็คือพรบชุมนุมนะครับจริงๆแล้วเนี่ยการทำงานด้านการชุมนุมเนี่ยเป็นสิทธิพื้นฐานของประชาชนอยู่แล้วนะครับซึ่งเราไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับแต่เราก็ยึดหลักกรอบกฎหมายอย่างเดียวนะครับ สิทธิของท่านท่านเรียกร้องอะไรก็ทำได้หมดนะครับเราทำงานด้วยกันมาสักระยะหนึ่งผมก็เชื่อว่า อยากให้ผู้ชุมนุมได้เข้าใจตำรวจนิดนึงตำรวจมีหน้าที่รักษากฎหมายนะครับมีหน้าที่ ควบคุมการดูแลรักษาความเรียบร้อยนะครับถ้าท่านทำถูกต้องตามกฎหมายเนี่ยเราไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับจริงๆเราก็มีการพูดคุยกับทางแกนนำตลอดนะครับซึ่งโดยส่วนตัวเราผมเชื่อว่าเราก็ได้พูดคุยแล้วก็ได้เข้าใจซึ่งกันและกันนะครับแต่ว่าถ้าอยู่ในกรอบกฎหมายไม่มีปัญหาอยู่แล้วเราเป็นคนไทยด้วยกันนะครับ ผมเชื่อว่าทุกคนก็ต่างทำหน้าที่ ผู้ชุมนุมท่านเห็นต่างท่านก็ทำหน้าที่ของท่านเราก็เข้าใจ ก็ฝากให้ทุกท่านเข้าใจตำรวจนิดนึงนะครับตำรวจก็เป็นตำรวจ ตำรวจก็ต้องทำหน้าที่ถ้าไม่ทำตามหน้าที่ตำรวจก็ถือว่าผิดนะครับทำผิดกฎหมายก็ต้องรักษากฎหมายนะครับก็อยากให้เข้าใจตำรวจบ้างนะครับ เราไม่เคยมีทัศนคติที่ดีไม่ดีกับผู้ชุมนุมเลยนะครับก็ถือว่าผู้ชุมนุมก็เป็นคนไทยด้วยกันนะครับ ไม่กล้าประเมินแบบชัดเจนนะครับเราขอประเมินเป็นวันต่อวันแล้วกันนะครับเพราะว่าเพิ่งมีผลการ พิจารณามาเมื่อวานนี้นะครับเราจะเมินวันต่อวันนะครับเราก็ทำงาน ตามสถานการณ์ด้านการข่าวซึ่งถามว่าเราก็มีประสบการณ์มาพอสมควรแล้วในรอบ 2-3 ปีที่ผ่านมานะครับ
ในช่วงปีที่ผ่านมาค่ะเราจะเห็นว่าในการชุมนุมจะมีเด็กนักเรียนเยาวชนนักศึกษาถูกดำเนินคดีค่อนข้างเยอะในยุคปีของท่านจะมีท่าทีเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวของเด็กนักศึกษาเปลี่ยนไปไหมคะ
คือจริงๆแล้วเนี่ย เราบอกแล้วว่าจริงๆแล้ว เด็กนักเรียนนักศึกษาเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะแสดงความคิดเห็นเห็นต่างหรือมีสิทธิที่ชอบธรรมอยู่แล้วเพียงแต่ว่า อย่างเราก็จะพยายามจะชี้แจงนะครับว่าอะไรอยู่ในกรอบกฎหมาย ผ่านทางโฆษกก็ดีหรือผ่านทางผู้ชี้แจงเวลามีม็อบต่างๆเราจะมีผู้จัดการชุมนุมผู้ดูแลการชุมนุมก็คือเจ้าที่ตำรวจนะครับเราก็จะให้ผู้กำกับเป็นผู้ เจ้าพนักงานดูแลจะได้ชี้แจงข้อกฎหมายต่างๆให้ทราบนะครับก็อยากให้ต่างคนต่างเข้าใจอย่ามอง ว่าตำรวจเป็นฝ่ายตรงข้ามแล้วกันนะครับคือตำรวจเนี่ยก็คือทุกม็อบนะครับไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลไหนก็ตามเนี่ยเราก็ต้องทำหน้าที่ของเราแต่ส่วนใหญ่เนี่ย ม็อบมักจะไม่เข้าใจตำรวจก็จะมาลงที่ตำรวจในภายหลังนะครับซึ่งเราก็ไม่ได้ว่านะเราก็เข้าใจว่าสุดท้ายแล้วบางทีมีอารมณ์ร่วมนะก็อาจจะมองตำรวจในแง่อาจจะคิดว่าทำไมตำรวจต้องไปอยู่ฝ่ายตรงข้ามจริงๆตำรวจเนี่ยเป็นกลางนะครับแล้วตำรวจก็ยึดหลักกรอบกฎหมายเป็นหลักนะครับ
จาก
ซึ่งหน้านะครับบางทีเราดูแล้วไม่เหมาะสมที่จะดำเนินคดีเลยนะครับเราก็ไม่อยากบังคับเลยเราอาจจะไปดำเนินคดีในภายหลังนะครับก็เป็นไปตามสถานการณ์นะครับ เพื่อจะให้มีการปะทะกันนะแต่ว่าเราจะก่อนที่จะดำเนินการ อะไรต่อในกรอบกฎหมายเราชี้แจงก่อนตลอดนะครับ
ถ้ามีการลงถนนท่านต้องใช้รถจีโน่หรือว่าแก๊สน้ำตาไหมคะ
ไม่คงไม่ขนาดนั้นนะครับอย่า ไม่จะใช้นี่เน้นใช้รักษาสถานที่สำคัญนะครับถ้าไม่บุกมาเราไม่ใช้อยู่แล้วนะครับคือเราอยู่ในกรอบกฎหมายเราไม่เคยคิดจะใช้อุปกรณ์พิเศษอะไรต่างๆเลยนะครับ จริงๆเรา ผมเนี่ยพูดในฐานะตำรวจแล้วก็ทำงานด้านนี้มาพอสมควรแล้วได้ผมมองผู้ชุมนุมเนี่ยด้วยความเข้าใจด้วยความเห็นใจในทุกท่านนะครับทุกท่านมาด้วยความเห็นที่ท่านอิสระของท่านได้ไม่มีปัญหาแต่ว่าถ้าตำรวจเตือนว่าสถานที่สำคัญเป็นการทำผิดกฎหมายท่านก็ต้องขอให้ท่านรับฟังนิดนึงนะครับ